สบายดีพี่น้อง กินข้าวแลงนำกันเด้อจ้า ก้อยซี้นเนาะจ้ะ ก้อยซี้นใส่ถั่วงอก กินกับข้าวเหนียว แล้วก็มีอันนี้พี่น้อง ต้มซดน้ำจักหน่อย ผักกินกับเนาะ มีอันนั้น มะเขือ หมากถั่ว ผักกาด มากินนำกันเด้อ แซ่บๆ